อันนั้นอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เพราะปานนั้น
อัน ม่อน30บัดนี้มันมานอกมัน
ป๊า
คุณหมอนำแหน่แก้ปัจจัยให้
ตายไตใบม่อนมือนั่นเฟิงฝนตกเบิดมือเทิงเอา
30บะ 30 ด้งนะ
ให้ได้
เออบัดนี้เก็บเอาแตตัวดีมาถอนไว้ได้ 15อัน
เป็น บางคนขับรถไปตามไปส้น
ฟักหลอกได้7อันมันเน่านั่นล่ะ
อืม
จะมันดี
สาวจักมื้อแล้ว
อืม ของก็สาวเออว่าบ่นั่นน่ะสาวมื้อวานละม่อนนั่นเดียนมันเน่านะเทออกมีตั้งแต่อัน
ติ อืม
ปุ๋ยเจ้าของ
โตม่อนดำๆเพราะ
อืม ออกดีบ่
ออกดีอยู่มันบางนั่นล่ะ
คุณหลวงพ่อ
ติ
อืม
ม่อนน้อยธรรมดาป๊าดเส้นไหมมางามแท้
เออ
เราอยู่ที่สติ
อืม
พู้นล่ะ
ของเรา
มันหน่อยธรรมดา
ป๊าดเส้นไหมสีทองเลย
เออ
ที่ไปกราบไหว้รถ
<laughs> เอ้ยสาวไหมโบราณ
<laughs> มาแตะมือใด มาแตะมือใด
นางมามื้อนี้ล่ะ
ปียังบ่ต่ำ
อ๋อ
มาฮอดวางเที่ยงหั่น
กว่าคนอยู่ครับหลวงพ่อไหนเนาะเจิมให้เนาะคือจังคักแน่
อืม
อืม
ว่าน
นั่งว่าโอ้ยสะดอก
เนาะ
นอนนอนลุกได้ 4มื้อพุ่นเด้ล่ะมื้อหา
บางคนก็ไป
ติ
สิเดียนได้ยุบเออยุบใต้
หวังลาภ
ก็เลยตายเลย
ใบม่อน
เห็นคนอื่น
ติ
เออ
ได้ฟักหลอกจักด้งคะเนี่ย
มันนอกได้ฟักหลอกเกดอันย่างเข้าไปป๊าดคือขิวหม่อน
อืม
แรงเขาบอก
กลุ่มกลุ่มเหม็นเหม็น
อืม
ได้
ขิวขิวแถวว่า
ไปหาเลข
ไปเปิดขึ้นอ่อนอวยช่วยโอ้ยเบิดใจเลย
จะได้
<laughs>
ยายติงมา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 เก็บตัวมันบ่
โชคได้ลาภ
เออ
สลบออกว่าซั่นว่า
โอ
บ่ได้ก็
้
ยังมา
มันเป็นนำหยังล่ะหึ
เป็นน้ำอากาศว่า
ไปใจทุกคน
ติมันแพ้
เออ
ฝนติ
อากาศมันเอาแล้วนี่ฝนก็ลิ้น2มื้อ3มื้อซ้อน
เจ้ามือก็เจ๊ง
อืม
นั่นล่ะ
อันนี้สาวจักด้งจ้ะนี่
หลวงพ่อเพิ่น
สาวสองดงนี่ล่ะ
สองด้ง
เสียงเซียมซี
อืม
มื้อเนี่ยเฮ็ดสองด้ง
ออกมาโอ้ยจะเป็นบ่คักกันถือผู้นึงนี่
เออ จนว่าพา
อืม
ดีใจไปนำกัน10
สิเพี้ยน จั่งค่อยได้เฮ็ด
ได้ดักแด้หลายอยู่เดะเนาะ
ถือผู้นึงดีใจอีก 9คนบ่ถือ
มีคนจองไป
มันสิมีส่ำใดบุอันสิได้ให้
<laughs>
ไปไหว้พระก็เอา
ค่าอั่น
เออขาม่อนติอืม
ม่อนเพิ่นล่ะล่ะเออ กับหนูน้องนั่นล่ะเออกินหยัง
ดักแด้ พู้นน่ะ
ไปได้กราบได้ไหว้เพิ่นก็พอละ
เป็นดักแด้เอ้ย
เพิ่นสิไปหวังเอาคักเอา
แล้วเพิ่นก็สิเอาไปต้มไปคั่วซั้นตั่วบัดนี้
มันบ่ออกก็เลยสาว เออ
หลวงพ่อเพิ่นก็ยังสิซอย
มันเน่า
อืม
คันแม่นมันบ่เน่ามันก็นั่นอยู่ล่ะมันบ่ค่อยมีโตนดักแด้
อืม
สวัสดีครับ
เออ
เพิ่นก็ถามแม่โอ้ยมันบ่พอสิได้ดอก
สวัสดี
บ่คู่กันดอก
ซั้นดอก
ดูผู้สายครับ
ดักแด้สาวยามใดนั่น
เออเด็กน้อยเรียนอยู่นี่ก็กินดีบัดนี้ลูกไผ่อยู่โนนไทย
เนาะ
อาจว่าแม่เลี้ยงม่อนเอามาให้เขาดึงเด้ออาจ
<laughs>
<laughs> โอ้ยม่อนแม่ตายเบิดแล้วเอ้าทำไมมันตายอยู่หั่นล่ะเออ
เออ ลูกไผก็คิดต่อกินดักแด้ว่าติ
ว้ายคนไทยหยังมัก
เออ
อืมเบิ่งเสียงหล่ามันเน่า
จ้า
อืม
แต่ว่าก็มีโตอยู่ดอกมีโตดีอยู่
เออมีอยู่แต่ว่ามัน
อืม
บ่สมนะ
อืมมันบ่สมเราอันมันม่อนยามฝนมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม ของแม่ยายจ้อยก็ว่าบ่งาม
อา
ของอีมือ 30อันมาถอนไว้ 15อันคือกัน
แม่นี่เนาะจักสิว่าจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นแต่ละคนก็ได้โอ้ยเพิ่นก็แก้บนอยู่
โอ๊ยได้ครึ่งเดียวหนึ่งเนาะ
เออบัดนี้อั่นพ่ออั่นมานั่นมันเน่าหลายข่อยฮอดบ่เก็บบ่เบิดอ้ายข่อยแม่นไปเท
จักเห็นไปจัก
อืม
ลงในสาพะนะว่า
อันนั้นนี่อยู่
ยามฝนตกน่ะมันเฮ็ดยากอยู่ดอกม่อน
เออบัดนี้
ครับยังหลายอยู่ทางวัดเนาะคนไปกราบ
เอาอันเสียขี้อยู่เตียงนี่ล่ะฝนก็ผาใส่เนาะทางในก็นั่งบ่ได้มันอื่นน่ะล่ะ
อืม จ้า
อืม
คันได้ฟักหลอกมาก็สาวยากคันยามฝนน่ะบ่คือยามมันแล้งดอก
เออเออ เออ หยิบกินโลด
ยามแล้งมันนั่น
เขาหยัง
ยามแล้งมันแห้ง
เฮ็ดดีอยู่แต่ว่า
กับหญ้าเกี่ยวข้าวเด้ล่ะมันหั้นคันแม่นเราบ่ยากเกี่ยวข้าวโอ้ย
จ้า หั้งแต่ว่าม่อนเก็บยากเนาะยามแล้งเนาะ
เออปีกายนี่
วัดใหญ่ๆมีแต่คนหลั่งไปเลยเนาะ
ปีกายนี่30เท่าใดล่ะ ได้ไปเก็บม่อนแม่มึงตัว เก็บม่อนแม่มึงบ่แม่นเบิดเงิน200-300พุ่นตั่ว
จ้าปีนี้เพิ่นตัดตัวม่อนเพิ่นตัดก็สิเก็บง่ายอยู่ดอก
งามงามสู เก็บง่ายอยู่ดอกกูไปเก็บอัน
ป้าเหมือตัวไปเฮ็ดต่อยป้าเหมือ
ยายไปเก็บวังปีกายนี่ก็เก็บง่าย
อืม
บัดนี้ ไปเก็บเทื่อละ4ถุงคราวเดียวเนาะ
จ้ามันมีแต่ใบ
ปะปะปะพอยังถือปื๊ดตะมันแถมม่อนเราก็งามเนาะ
<chuckles> ม่อนมันใบใหญ่
ม่อนก็งามงามหล่ะเทิงตากข้าวเทิงเสา
จ้า อืม
อืม
เดี๋ยวเด้อตัวดักแด้
ได้ไหม 2 กิโลป่ะ งวดนั้น
ไหม2 กิโลโอ้ได้หลายเดะ
บัดนี้ขายดักแด้ได้1,000
<chuckles>
เจ้าของก็กินนำยามมันงาม
ดักแด้กิโลเท่าใดเกาะ
ดักแด้
จ้า
โอ้ยบ้านเฮาเพิ่นนั่นขายให้กันกินเพิ่นก็ขายโลละ100ละล่ะ
อืม
บ่ปอกบ่หยังเด้เฮาสาวแล้วนี่นะ
จ้า โลละ100ก็บ่แพงดอก
เทออกเฮาไปต้มก็ได้หลายเติบอยู่เด้
เอาไปคั่วเอามันได้หลายอยู่
แบบว่า
บางบ้านเพิ่นขาย150แต่ว่าเพิ่นก็คั่วพร้อมเดะ
เออ เออ บางบ้านก็ขาย
กิโลละ100ก็นั่นอยู่เราขายหมดทั้งโตทั้งยุ้งทั้งหยังเนาะ
อืม เออนั่นล่ะ
เส้นไหมงามคักเนาะป๊า
<laughs>
ด เส้นไหมงามคัก
สาวขวกบ่เป็นดอก
เส้นสาวอั่นเส้นเสมอกันดีแท้ยาย
เดี๋ยว
เส้นไหมนะเสมอกันดีดีแม่นพู้นน่ะ
<laughs> กันดีติ
เนาะ
อืม
ไหมเกลี้ยงดีส่ำแหมแสดงว่ามันออกดีอยู่เดะ
มันนั่น เออมันออกอยู่มันเน่าโพดล่ะ
อืม เอาส่ำได้แหล้วเอาส่ำเอาได้แหละเนาะ
เออซ้ำเอาได้ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น
<chuckles> จ้าใกล้แล้วแล้วเดี๋ยวก็แล้วแล้วนะ
อืม
บัดนี้ก็เฮ็ดไหมยามมื้อแลงติบัดนี้
เออ
ไหมขอดหม้อ
ไหมยามมื้อแลงไว้ไหมยามมื้อแลงอั่น
อืม
ขีดละ50 บาท
จ้า
ไหมลืบก็50 บาท ว่างหันไหมลืบขายบ่ออกเด้
อืม
ได้ 30บัดนี้อยู่มาเพิ่นว่ามันขึ้นพะนะเดี๋ยวนี้ไหมขึ้นคนบ่ค่อยเลี้ยงนะ
อืม
มีแต่บ้านหนองขาม
แม่นคนเลี้ยงน้อย
ตำบลหนองพวงมีแต่บ้านหนองขามซั่นล่ะเพิ่นว่า
แม่นบ้านเรายังมีมอญมีหยังเดะบ้านอื่นเพิ่นโละสวนมอญหมดแล้วเดะ
เออ เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ อั่น
เขาไปเฮ็ดแนวอื่นหมดแล้ว
บ้านลูกจานมื้อนี้โทรมาอั่นมีบ่ดักแด้ได้ยินว่าอั่นเลี้ยงม่อนโอ้ม่อนบ่งามข้อยอยากขายโพดดอกซั้นดอก
<chuckles> จ้า
ม่อนบ่งามบ่ได้พอนั้นดอกซั้นดอก
แม่น่ะเพิ่นเลี้ยงยามใดบ่คู่กันจักเที่ยดักแด้น่ะนอกจากว่าคันอยากกินบอกเพิ่นเอาไว้ให้เพิ่นจั่งค่อยจ่งไว้ให้
เออ เออป้ากิ่งคือกัน
จ้า บ่คู่กัน
เพิ่นสิเว้าจองเราไว้เลยล่ะ
มีแต่เพิ่นจองไว้เลยเดะล่ะ
อันนี้อีดาก็ว่าสิซื้อไปให้ย่าโอ๊ยดาเอ้ยจักมันสิมีโตส่ำใดซั้นดอก
<chuckles> นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะบ่รับปากผู้ใด
อืม เออ
30 แคปซูล
ได้ก่อนบัดนี้ก็
ประทาน1 เดือนครับ
อืม
ลูกไผ่บ้านหนองคึมก็มัก
30แคปซูลผู้ใด
จ้า
เออว่าแม่นนั่น
ออกดีบ่
เส้นไหมงามงามอั่นยาย
ออกอยู่เด้อนั่นล่ะ
เออ
อืม
อันนั้นก็สิบ่ออกมันสบฝนคาของกูน่ะ
บ่
แม่น
มือฝนตกซาๆเลย
มันบ่ที่อั่นมันบ่อั่นนานแล้วม่อนกูก็ม่อนบ่ทันแหน่ตายแหน่
<chuckles> เออแต่อันนี้งามคักเนี่ยของยายก้านเส้น
อืม
เออ
ไหมเสมอกันดีดีเลาสาวหลอกงามคัก
เออ
น่ะ
ถ่ายรูปแหน่พะนะถ่ายรูปซั้นดอก <laughs> เออ
สะออนเดะมาถ่ายคลิปเลาสาวหลอกบ่ค่อยได้เห็นแหมยายติ๋ม
เออ
เอาลงคลิปไปอั่น
บ่ได้เห็น
<chuckles>
มี
แล้ว
อืม
คนเข้ามาเบิ่งก็ได้นั่นเด้ถ่ายโลด
<chuckles> ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งให้แฟนคลับ
เออ
อย่าว่าอีอันนั่น
เบิ่งให้
เออแม่น
อันนั้นซอยมือนั่นน่ะ เนาะโอ้ยมึงหาไปทายกูไปทั่วไหล
ไปก่อ
<chuckles>
อีอัน
ไอ้อัน
เออ
เออ
อันไปอยู่ไสเดี๋ยวเนี่ย
อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านบ่ได้ไป
นี่ละ
อันเขาอยู่เขาเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่งนาแม่นบ่
ทางไสดอกมันออก เออ
อืม
เฮ็ดจนเฝ้างัวเฝ้าควายนั่นล่ะเข้ามามันยาก
เออเห็นแม่ว่าอยู่บ้านนั่นลูกเรามาอยู่นี่ตัวว่าซั่นว่า
เออ
อัน
เออ
คันมาเฮ็ดก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าล่ะ
เที่ยวออกเที่ยวเข้ายาก
แม่นอยู่
เออ
มีอยู่มีบ้านอยู่นามันก็สะดวกดี
บัดนี้รถ
อืม
เนาะมี
บัดนี้ก็รถ
อืม
ซุอย่าง
อันนั้นก็เที่ยวหนทางหลายเนาะทางนี้เนาะ
แม่นค่ะมันก็แต่ว่ามันสะดวกอยู่
แล้วบัดนี้งัวควายบัดนี้เออ
อัน
มันบ่ไกลบ้านดอกถนน
เออ
พากันไปชัยภูมิพากันมาซื้อแนวกินตลาดสดอีสูมันอยู่ซอยใดหือพะนะไปยังเกิดว่าจักข่อยก็บ่มาเห็นมันนั่นดอก
มันดี อืม <laughs> ร้านนางอยู่ฝั่งโรงบาล หม้องสะพานนั่นแหละแต่อยู่ฝั่งโรงบาล
อืม เตี้ย
จ้าใกล้ๆโรงบาลบัวใหญ่แหละ
จ้ามันอยู่วันไหนมันกินเฮียนไหมข่อยก็ฝากเอาซั่นดอกว่า
คันผ่านไปก็แวะหาแวะไปเล่นโลด
ข่อยเอาเงินไปฝากป้าจิ้งเอา เออ
หาไปโรงบาลไปหยังก็แวะไปหาโล้ดบ่สะดวกบ่หยัง
โอ ได้รู้จักโรงพยาบาลนั่น
โรงบาลบัวใหญ่
สาวก็ไปอยู่เด้ปีกายนี่
จ้า บ้านนางอยู่ฝั่งนั่นล่ะ
ตัดหญ้าติ
เตี้ย
จ้า
กะว่าเฮาลงอั่น เฮาลงจากสะพานจังซี่บัดนี้ทาง